มาชิมสับปะรดค่ะสับปะรดหวานชื่นใจ ฝรั่งหวานกรอบ น้ำจิ้มแซ่บๆน้ำจิ้มสองชนิดเอามารวมกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อร่อยอร่อยไปเลยนะคะ แล้วก็ทำน้ำจิ้มนะคะมีทั้งนี่นะคะ ใช้น้ำตาลนะคะแล้วก็พริกป่นค่ะ เผ็ดอร่อยนะจ๊ะ นี่นะคะ อ่า อร่อยอร่อยไปเลยนะคะ ลองชิมดูนะคะอร่อยแค่ไหนชิมเลยจ้า นะคะ ชิมไปเลยนะคะ นี่นะคะ อร่อยค่ะ สับแล้วก็อร่อยนะคะ สับปะรดจะหวานมาก สับปะรดหวานเลยจ้ะ มาชิมกันได้เลยนะคะ สับปะรดฝรั่งอร่อยอร่อยนะคะ อืมหวาน อมเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะ มาชิมกันได้เลยค่ะฝรั่งน้ำจิ้มแซ่บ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 เลยนะอร่อยจ้ากรอบด้วยค่ะ อร่อย ทั้งสับปะรด กับฝรั่งจ้า อร่อยหวานชื่นใจชื่นใจเลยนะคะ สับปะรดนี่ค่ะ หวาน เป็นสับปะรดลูกเล็กแต่หวานค่ะ หวานหวานจ้า ผลไม้สับปะรดกับฝรั่งนะคะ น้ำจิ้มอร่อยอร่อยนะคะเผ็ดนิดหน่อยนะคะค่ะขอจบคลิปนี้แล้วกันนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็หวานนะคะซื้อแถวแถวบ้านนะคะค่ะไปแล้วนะคะขอให้ทุกท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะส่งท้ายปีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ